การมองโลกในแง่ดีเป็นที่ตั้ง ก่อเกิดหวังความสุขให้ทุกข์หาย อุปสรรคใดๆไม่ก้ำกลาย สิ่งชั่วร้ายกายร่างกลับทางดี มองโลกนี้ให้ดีเป็นสีสวย ฉาบไว้ด้วยความรักพร้อมศักดิ์ศรี ถ้าทุกอย่างเรามองไปในแง่ดี โลกใบนี้ก็สดใสในใจเรา กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง คนที่ชื่อว่ามีบุญมากนั้น ควรที่จะมีความคิดเช่นอะไร ท่านผู้ฟังครับ แท้จริงแล้วนั้น คนเราทุกคนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นคนมีบุญด้วยกันทั้งนั้น อยู่ที่ว่าใครจะมีบุญมากหรือมีบุญน้อย ก็เพราะว่าการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น ก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่เคยได้สร้างบุญสร้างกุศลไว้เป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้ว ถือได้ว่าเราท่านทั้งหลายนี้ก็เป็นผู้ที่มีบุญมากๆอยู่แล้ว แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวของเรานั้นเป็นผู้ที่มีบุญมากเพียงใด ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ลองพิจารณาตามกันดูครับ และการที่เรานี้จะชื่อได้ว่าเป็นคนที่มีบุญนั้น ก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ยากอันเหลือวิสัยของเราท่านทั้งหลาย เป็นคนมีบุญอย่างง่ายๆ ใครคือคนที่มีบุญมาก ตัวท่านผู้ฟังเองก็อาจจะเป็นคนที่มีบุญมากด้วยการฝึกฝน เพราะแท้จริงแล้วนั้น การนิยามถึงผู้ที่มีบุญมาก ก็ใช่ว่าจะจำเป็นเฉพาะคนที่ทำทานมาก ก็อาจจะไม่ใช่คนที่มีบุญมากเสมอไป คนที่มีศีลมาก ก็ใช่ว่าจะเป็นผู้ที่มีบุญมาก และคนที่ทำสมาธิมาก ก็อาจจะยังไม่ใช่คนที่มีบุญมากเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของคนที่ทำทานมาก โดยที่ยังไม่มีความเข้าใจนั้น ก็อาจจะเป็นเพียงคนที่รู้จักกับการเสียสละมาก แต่ทว่าถ้าในชีวิตประจำวันของบุคคลนั้น ก็ยังเป็นคนที่ขี้หงุดหงิด ขี้บ่น รู้สึกว่าในชีวิตของตนนี้ก็มีแต่เรื่องที่ไม่น่าพอใจ วันวันหนึ่งก็มีแต่ความทุกข์ใจ แล้วจะถือได้ว่าเป็นคนที่มีบุญมากได้อย่างไรกัน ในส่วนของคนที่มีศีลมากและทำสมาธิมาก หากว่ายังไม่มีความเข้าใจ ยังไม่ได้ตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิ ก็อาจจะยังไม่แตกต่างกันเท่าใดนัก เพราะถ้าในชีวิตประจำวันของท่านเหล่านั้น ก็ยังเป็นคนที่ขี้หงุดหงิด ขี้บ่น แล้วจะถือว่าเป็นคนที่มีบุญมากได้อย่างไรกัน แต่ก็ใช่ว่าจะไม่ได้ประโยชน์อะไร การที่เราได้ทำทั้งในส่วนของทาน ศีล และภาวนานั้น ก็ถือได้ว่าเป็นการดีอย่างยิ่งที่จะได้สะสมอริยทรัพย์ไว้ใช้ในโลกหน้า เพียงแต่ว่าในชาติปัจจุบันนี้ ย่อมถือว่าท่านนั้นยังไม่ใช่คนที่มีบุญมากอย่างแท้จริง ทว่าคนที่มีบุญมากอย่างแท้จริงนั้น ควรที่จะเป็นคนที่มีความสบายใจง่าย คือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เวลาใด ก็จะเป็นสุขง่าย และก็เป็นทุกข์ยาก จะเป็นคนที่มีแต่ความเบาจิต เบาใจ ปลอดโปร่งโล่งสบาย แล้วท่านผู้ฟังเป็นเช่นนี้กันบ้างหรือเปล่า คนที่สามารถจะจ่ายค่าอาหารแพงๆในร้านดัง แต่ยังปล่อยให้ตัวเองหงุดหงิดกับบริการ อาจเรียกได้ว่าเป็นคนมีสตางค์มาก แต่ก็ยังไม่ใช่คนที่มีบุญมากจริงๆ เพราะคนอันชื่อได้ว่ามีบุญมากจริงๆนั้น ก็มักที่จะอยู่ง่าย กินง่าย ปรับตัวได้ง่าย ไม่ค่อยที่จะถือสาอะไรมากมายให้เป็นทุกข์ อะไรที่เป็นทุกข์ก็จะเพียงรู้ว่าเป็นทุกข์เท่านั้น แต่จะไม่นำทุกข์นั้นมาแบก คนที่ชื่อได้ว่าเป็นคนมีบุญมากจริงๆนั้น ก็มักที่จะไม่ค่อยถือตัว ถือตน จะมีปกติความเข้าใจว่าทุกสรรพสิ่งนี้ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งสมมุติด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีอะไรเลยที่จะยั่งยืนถาวร มีเกิดแล้วก็ตั้งอยู่ และในที่สุดนั้นก็จะต้องดับไปด้วยกันทั้งสิ้น จะมีความรู้สึกปล่อยวางมากกว่าเอามาแบก เอามาทับถมตนเองให้เป็นภาระหนักตลอดเวลา จะไม่คิดว่าตนเองนั้นเป็นผู้ที่มีความพิเศษมากกว่าใคร ในทางตรงกันข้าม เขาจะรู้สึกขอบคุณในเวลาที่มีใครมาทำอะไรให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ จนรู้สึกว่าตนเองนั้นเป็นคนที่โชคดี และแม้ถึงคราวที่เขาจะต้องประสบกับเหตุการณ์ใดๆก็ตามที่เป็นเหตุการณ์ไม่ดี เขาก็ยังจะเห็นเป็นบทเรียน หรือยังเห็นด้านดีได้อยู่ และก็มักจะเป็นคนที่มองเห็นด้านบวกได้เสมอ เป็นผู้ที่ยินดีรับฟังคำแนะนำจากผู้อื่น โดยไม่หลงเป็นเหยื่อของคำสรรเสริญและคำนินทา มองไปที่ไหน เมื่อใด ได้ยินอะไรก็จะสบายอกสบายใจ เพราะเข้าใจความเป็นเช่นนั้นเองของทุกๆชีวิต เมื่อเห็นคนได้ดีกว่าตนก็จะไม่มีความรู้สึกอิจฉา ก็รู้ว่าเขาก็คงจะเคยทำสิ่งดีๆเหล่านั้นมาก่อน เมื่อเห็นคนที่ลำบากที่พอจะช่วยเหลือได้ก็จะช่วยตามกำลัง อะไรที่เกินกำลังก็จะไม่ปล่อยให้ตนต้องว้าวุ่นเป็นกังวล หรือทุกข์ร้อนใจไปกับสิ่งนั้นครับ และนี่แหละครับก็คือความคิดของคนที่เขามีบุญ ให้เข้าใจง่ายๆก็คือการคิดแบบใด ที่จะไม่ทำให้ตนและคนรอบข้างต้องเป็นทุกข์เป็นร้อน ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมั่นคงในคุณความดี เพียรประกอบสร้างกุศลผลบุญ เสริมสร้างบารมีแก่ตน ท่านผู้ฟังเองก็อาจจะเป็นคนที่มีบุญมากได้ด้วยการฝึกฝนเช่นกันครับ และในโอกาสนี้มาพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติธรรมกันบ้าง ท่านผู้ฟังครับ หลายๆท่านที่ได้เริ่มปฏิบัติธรรมหรือปฏิบัติธรรมเพียรภาวนามาสักระยะหนึ่ง ก็มักจะมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆ หนึ่งในปัญหาเหล่านั้นก็คือการที่เพียรปฏิบัติแล้วแต่ไม่เกิดความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม ในครั้งนี้ผมจึงอยากจะมาอธิบายทำความเข้าใจเรื่องของการปฏิบัติธรรมให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ กับหัวข้อเรื่อง ปฏิบัติธรรมอย่างไรให้เกิดปัญญา ท่านผู้ฟังครับเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนไปปฏิบัติธรรมก็ยังขี้โกรธอยู่เหมือนเดิม แถมบางคนนั้นก็โกรธแรงกว่าเดิมเสียอีก ทำไมบางคนปฏิบัติธรรมมาตั้งนานแล้วก็ยังเป็นคนจู้จี้จุกจิกขี้บ่นอยู่เหมือนเดิมไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นมาเลย ทำไมคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเจ้านายยิ่งไปปฏิบัติธรรมก็ยิ่งมีอัตตามีนิสัยเลวร้ายกว่าเดิม จนลูกน้องเอื่อมละอา จึงมีคำถามเกิดขึ้นว่าปฏิบัติธรรมนั้นช่วยได้จริงหรือทำไมเดี๋ยวก็ไปอยู่วัดเดี๋ยวก็ไปถือศีลแต่ก็ยังเห็นเป็นคนโลภเหมือนเดิม ชอบนินทาเหมือนเดิม ท่านผู้ฟังครับ คำสอนของพระพุทธองค์ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้นมีจุดมุ่งหมายเดียวกันทั้งหมด นั่นก็คือเพื่อความดับทุกข์ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าคนคนหนึ่งบอกว่าศึกษาและปฏิบัติธรรมมานานหลายสิบปี และยังคงปฏิบัติอยู่ทุกวันอย่างเคร่งครัดไม่เคยขาด แต่ก็ยังเป็นคนที่ชอบดูถูกคน ยังมีปัญหากับลูกกับผัวอยู่แทบทุกวัน คนคนนั้นสมควรต้องกลับมานั่งทบทวนดูแล้วว่าการปฏิบัติธรรมที่ผ่านมานั้นผิดพลาดที่ตรงไหน ท่านผู้ฟังครับ การปฏิบัติธรรมก็เหมือนการเรียนรู้ในสาขาวิชาอื่นๆเหมือนกับการท่องสูตรคูณนั่นแหละครับ สูตรคูณไม่ได้มีไว้เพื่อท่องอย่างเดียว แต่ต้องเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ด้วยการปฏิบัติธรรมคือการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ แต่ในทางกลับกันบางคนนั้นที่บอกว่าตนเองปฏิบัติธรรมมาอย่างยิ่งยวด แต่เมื่อในเวลาที่ชีวิตต้องประสบกับความทุกข์กลับเอาตัวไม่รอด ไม่สามารถที่จะพาใจของตนเองออกมาจากความทุกข์ได้ แถมยังหาเรื่องทุกข์มาใส่ใจอีก ท่านผู้ฟังครับแบบนี้ต้องหยุด แล้วลองทบทวนดูใหม่ อย่าตะบี้ตะบันดันทุรังทำไปให้เสียเวลา ท่านผู้ฟังครับ ส่วนใหญ่แล้วการที่เรามาคิดทบทวนด้วยตัวของเราเอง ผมก็ไม่อยากที่จะแนะนำสักเท่าไหร่ เพราะมันมักจะตกลงไปในร่องความคิดเดิมๆ ในที่สุดก็ปฏิบัติแบบเดิมๆ จึงทำให้เราขึ้นจากปักไม่ได้เสียที ผมก็อยากจะแนะนำให้ปรึกษาผู้รู้การปฏิบัติธรรม จำเป็นที่จะต้องมีครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอน และที่สำคัญที่อยากจะฝากไว้ ก็คืออย่าติดในรูปแบบ อย่ายึดติดแนวทางจนเกินไป ถ้าทางนี้ไม่ได้ ผลก็ต้องเปลี่ยน ท่านผู้ฟังครับ ในเบื้องต้นของการปฏิบัติธรรม เราจำเป็นต้องมีรูปแบบหรือแนวทางปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติไปเรื่อยๆ เราต้องรู้จักสังเกต รู้จักพิจารณา ใคร่ครวญ ทบทวนการปฏิบัติของเราว่าได้อะไรบ้างจากการปฏิบัติธรรม กิเลสตัวไหนลดลงไปบ้าง ในเวลาที่จะโกรธ รู้ตัวเร็วขึ้นบ้างไหม อย่างนี้เป็นต้น มิใช่ว่าจะเอาแต่หลับหูหลับตาทำตามเขาว่า พอมีคนถามว่าไปปฏิบัติธรรมมาเป็นอย่างไรบ้าง ก็ตอบได้เพียงว่าก็ดี ก็ดีนะ แล้วมันดีอย่างไร ท่านผู้ฟังครับ การปฏิบัติธรรมคือการลงมือทำตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นามธรรมต้องใช้นามธรรมในการเรียนรู้และพัฒนา แล้วเราจะใช้นามธรรมอะไร ท่านผู้ฟังครับ ในข้อนี้นั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ปัญญาเท่านั้นที่จะประหารกิเลสได้ เราจะต้องใช้นามธรรมที่ชื่อว่าปัญญาเท่านั้นในการขัดเกลาจิตใจ ต้องเป็นภาวนามยปัญญาที่เกิดขึ้นจากการพิจารณาใคร่ครวญจนเห็นความจริงของธรรมชาติ เห็นธรรมชาติของจิตว่าเป็นอย่างไร เห็นธรรมชาติของกิเลสว่าทำงานอย่างไร เห็นธรรมชาติของสัญญา สังขารว่าทำงานอย่างไร ทั้งหลายทั้งปวงนี้เราสามารถเห็นได้ด้วยญาณทัศนะ คือการมองเข้ามาที่จิต ศึกษาอาการของจิต ซึ่งต้องใช้ทั้งสติ สมาธิ และปัญญาในการใคร่ครวญ สังเกต ทดสอบทดลอง ที่เรียกว่าปฏิบัตินอกกรอบบ้าง ท่านผู้ฟังครับ การปฏิบัติธรรมตามรูปแบบก็เหมือนเรากำลังเดินข้ามสะพานไม้ไผ่ แรกๆต้องเกาะราวสะพานไปก่อน แต่เมื่อเดินไปนานๆ เราต้องลองปล่อยมือจากราวสะพานดูบ้าง อย่ากลัวผิด ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติบ้าง หัดฟังเสียงหัวใจตัวเองบ้าง ครูบาอาจารย์หลายๆท่านจึงบอกไว้ว่าทำไปเรื่อยๆ แล้วเราจะรู้เองว่าควรทำอะไรต่อไป ท่านผู้ฟังครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่า รู้แล้วแต่ไม่กล้าทำ ส่วนมากนั้นกลัวผิดที่จะเริ่มใหม่ ไม่กล้าที่จะทำในสิ่งที่แตกต่างไปจากแนวทางเดิมๆของตน ผิดได้ก็เริ่มใหม่ได้ ถ้าไม่ลองเราก็จะไม่มีทางรู้นะครับ ก็ขอฝากให้ท่านผู้ฟังได้นำเอาไปคิดไปพิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ ท่านผู้ฟังครับ และอีกเช่นเคยก่อนที่เราจะจากกันไปนั้น ผมก็มีเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ มาฝากท่านผู้ฟังก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ในวันนี้ผมก็ขอนำเสนอคุณสมบัติเก้าข้อถ้าใครมีครบ ชีวิตของคนนั้นมีคุณภาพดีกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งโลกแล้ว ท่านผู้ฟังครับถ้าคุณมีครบทั้งเก้าข้อนี้ ชีวิตของคุณนั้นก็จะมีความสุขกว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนี้อย่างแน่นอนครับ ท่านผู้ฟังครับเคยได้ยินไหมครับว่า ต่อให้มีใบหน้างดงามเพียงใด ก็สู้รอยยิ้มของความเมตตาไม่ได้ ต่อให้มีความสำเร็จมากมายเพียงใด ก็สู้ความล้ำค่าของการทำดีไม่ได้ ต่อให้เคยเสพสุขมากมายเพียงใด ก็สู้ความสุขสงบของความสมถะไม่ได้ ต่อให้มีทรัพย์สมบัติมากมายเพียงใดก็สู้ปัญญาของการรักษาวาสนาไม่ได้ ต่อให้มีความรู้สูงมากมายเพียงใด ก็สู้จิตใจที่ดีงามเป็นกุศลความดีไม่ได้ ต่อให้มีจิตที่รู้แจ้งลึกซึ้งเพียงใด ก็สู้รู้สละอุทิศด้วยความปิติยินดีไม่ได้ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านมีทั้งเก้าข้อนี้แปลว่าชีวิตท่านมีวาสนาดีกว่าคนทั้งโลก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว จงขอบคุณจงซาบซึ้งและรักษามันไว้ให้นานที่สุดครับ โดยเก้าข้อที่ว่านี้มีด้วยกันดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ในกลุ่มมิตรสหายไม่มีทุรชน คือไม่มีเพื่อนพวกพ้องเป็นคนชั่วหรือคนเลวนั่นเองครับ ข้อที่สองในเวลาที่ทำผิด ก็มีกัลยาณมิตรคอยตักเตือน ข้อสามมีผู้รู้เป็นมิตรสหายให้ความรู้ชี้นำแต่ทางที่ดี ข้อสี่ที่บ้านไม่มีคนป่วย ข้อห้าพ่อแม่ลูกอยู่พร้อมหน้ากัน ข้อที่หก ไม่มีญาติที่ถูกขังอยู่ในคุก ข้อที่เจ็ด ไม่มีศัตรูอาฆาตมาตร้ายตามพยาบาทจองเวร ข้อที่แปด ทำการใดก็มีผู้อุปถัมภ์คอยช่วยเหลือทั้งที่รู้จักและไม่รู้จัก ข้อที่เก้า ถึงแม้ว่าจะไม่ร่ำรวยมากแต่ก็ไม่ขัดสนมีพอกินพอใช้ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านมีครบทั้งเก้าข้อนี้ ชีวิตของท่านมาถึงจุดที่ดีที่สุดแล้ว ให้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับคำว่าขอบคุณทุกๆเช้าโดยการขอบคุณสิ่งที่ท่านมีอยู่ ข้าวของเครื่องใช้ ขอบคุณสิ่งอำนวยความสะดวก ขอบคุณมิตรสหาย ขอบคุณเงินที่ท่านมีอยู่ในตอนนี้ ทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวันก่อนนอนและตื่นนอนทันที ชีวิตของท่านก็จะรู้สึกดีขึ้น สำคัญว่าเราต้องพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ พอใจในความเป็นอยู่ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาท่านเพิ่มขึ้นในทุกๆวันครับ ก็จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำไปประยุกต์ปรับใช้กับหลักในการดำเนินชีวิต ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ มาถึงท้ายที่สุดนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคน ผู้มีหิริโอตปะ มีความละอายชั่วเกรงกลัวตบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ